เป็นนักฟุตบอลกำลังโด่งดังเลยในรุ่น สี่สิบ ปีบวกนะครับ
พี่อนาคตกำลังสดใสเลย
อ่ากำลังสดใสเลยคือเดินสายเป็นรายเดือนเลยใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่ครับพี่ผลงานกำลังเข้าตาเลยพี่
มีตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะโปรแกรมซ้อมแข่งเดินสายวันที่สามวันที่สี่ทำอะไรคือยาวให้แฟนๆคลับเขาเห็นหมดเลย
ตั้งแต่ ครับ ใช่ครับพี่เชา
หรือว่าเป็นผลงานที่ฮอตฮิตแล้วทุกทีมต้องการเอาเอกไปเตะต่างจังหวัดก็ไปมีค่าน้ำมันให้มีตั๋วเครื่องบินให้
ครับ ครับ
เป็นบรรยากาศของฟุตบอลรุ่นอาวุโส สี่สิบ ปีบวกไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับพี่
เพราะว่าเอกนี่โชว์ตารางนะเหมือนนักร้องเดินสายเลยโอ้โห
<laughs> ครับ
หนึ่งหนึ่งสัปดาห์มีที่ไหนสัปดาห์สองมีที่ไหนสัปดาห์สามแล้วก็รวมทั้งเดือนเนี่ยเป็นบรรยากาศที่บอกว่าโอ้โหสุดยอดเอกรูนี่
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับอ่ะทีนี้
บูมมากเลยอาวุโส
เข้ามาประเด็นที่ว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างไรถึงตอนนี้นอนพักรักษาตัวครวญครางถึงว่าตัวเองเป็นผู้พิการเลยมันเริ่มต้นยังไงในการที่อุบัติเหตุครับเอก
ก็เป็นโปรแกรมที่ไปท่องเที่ยวภาคเหนือครับเชียงใหม่เอ่อพี่รันก็จัดเหมือนสันทนาการแต่ว่าจัดทัวร์นาเมนต์รองรับยัดไล่เยาวเรศอะครับของพี่อู๊ดนะครับอ่าแต่ว่าพอดีว่าทางทางนู้นน่ะเขาเตรียมทีมฟุตบอลสำหรับกีอ่ารายการกีฬาแห่งชาติก็มีทั้งอ่าลำพูนเชียงใหม่พิษณุโลกอะไรเงี้ยมาจอยครับก็จัดเป็นเหมือนว่าพวกเราไปเนี่ยอ่าโดยนามทีมรันอ่าถ้วยพระราชทานเนี่ยอ่าผมก็เข้าใจว่าทางนู้นก็คงคิดว่าเราไปเต็มที่
อืม อืม
แต่จริงๆไม่ใช่เราไปสันทนาการเนี่ยครับพี่เหมือนกับเอาฟุตบอลเป็นเป็นเป็นอ่าเหมือนเหมือนเราไปเที่ยวรีแลกซ์อะพี่แต่ทางนู้นอะเขาไม่ได้คิดแบบนี้ไง
เราเราไปเที่ยว ช่วงนั้นเป็นช่วงช่วงไหนปลายฝนต้นหนาว
ใช่ครับวันนั้นวันทัวร์นาเมนต์วันที่สี่ธันวาครับพี่
อ๋อ
สี่ธันวาหกสี่ธันวาคมหกสี่
อากาศ อากาศกำลังดีเลย
โอ้โหอากาศกำลังดีเลยครับพี่อุณหภูมิสิบสามองศาตอนนั้น
อ่าอ้าว
ก็ก่อนก่อนไปเตะก็ไปเที่ยวกันก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้าทัวร์นาเมนต์เป็นสองวันจบ
อืม ไม่ได้เจตนาไปแข่งขันนะคือไปเที่ยวแล้วก็ไปออกกำลังกายกัน
ใช่ครับพี่ทางเรานี่แบบนี้เลยครับพี่ยืนยัน
อืม อืม
แต่ทางนู้นเขา
ทีนี้ทางนู้นทางนู้น
ครับทางนู้นจัดเต็มเลยครับพี่จัดจัดเต็มมาเลยครับพี่
ทางนู้นจัดเต็ม <laughs>
แล้วแล้วเหมือนกับพี่ชาวเหมือนกับคนติดตาม Facebook อะนะ
อืม
โอ้ก็เหมือนกับเป็นเป้าอะผมก็ยอมรับอะผมก็รู้ตัวมันเป็นเป้าอะแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะหนักหนาสาหัสแบบนี้ฮะ
อืมอืม อืม
ก็ก็ก็ลงไปเล่นก็ก็เข้าไปเล่นผมเล่นแมตช์ที่สองนะพี่แมตช์แรกผมก็ไม่ได้ลงนะ
อ๋อแมตช์แรกไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เล่นครับเพราะเพราะว่าในในรอบแรกจะเจอสองแมตช์แล้วเจอลำพูนก่อนแล้วค่อยมาเจอเชียงใหม่ออสตา
อืม
อ่าผมก็ลงแมตช์สองนะพี่ ลงไปได้ประมาณสิบห้านาทีเอง
ลง ลงตั้งแต่นาทีแรกไหม
ใช่ครับนาทีแรกนาทีแรกครับพี่
ครึ่งแรกนี่จบหรือยัง
ยังครับ
อืม
เคลียร์บอลมาได้สิบห้านาทีเองพี่
อืมอืมอืม
ไม่เกิน เหมือนเหมือนฉายาตัวเองอะพี่
ลงไป เป็นสัมผัสเป็นเข้า
ลงไปยิงแต่บอลไม่เข้า อาแต่อันนี้ลงลงเป็นจอดนี่
ลงเป็นจอดเป็นไงมันมันเป็นจังหวะไหนมันถึงต้องขาหัก
ลงให้จบ
ถึงต้องหามกันออกจากสนามบอลอ่ะ
เออ มันเป็นจังหวะของฟุตบอลครับพี่ คือ จังหวะนั้นทุกทีนี่ผมรับบอลจากปีกเนี่ย ผมก็จะคืนแล้วก็วิ่งเข้าจุดใช่ไหมฮะจุดจุดที่เราจะเข้าฮอต
อืม
อ่า แต่วันนั้นแบบเรานึกสนุกว่าเอ้ยเรามา entertain เรามาเรามาเที่ยวนะครับ แล้วเราก็ไม่เคยได้มาเล่นภาคเหนือ นะครับ แล้วเราก็เราก็ลองลองเลี้ยงหลบ ไม่ใช่เลี้ยงหลบผู้เล่นกองหลัง เริ่มจากวิงแบ็กขวา หลบสองสองคนนี้มาได้ก็คือ sprint บอลเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษ อดีกองหลังฝั่งตรงข้ามอ่าที่เซนเตอร์ฝั่งซ้ายครับ เขาก็วิ่งวิ่งมาเหมือนกัน แต่จังหวะนั้นในหัวเนี่ยส่วนตัวนะครับ ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวน้องมันเตะ เราก็แค่เอาขาบัง เอาเอาเอาด้านเอาด้านเท้าด้านในแปรครับบังบังบอลไว้เฉย เขาก็สกัดโดยธรรมชาติเขา ไอ้ธรรมชาติของเขาคือเขาไม่ดึงเท้ากลับเนี่ยพี่
อืม
มันกลายเป็นว่ามันช้อนขึ้นไปแบบเตะตวัดครับ
อืม
ก็ ผมก็เลยโดนตรงตรงที่สูงก็ตะตุ่มขึ้นมา ข้อเท้าครับยี่สิบเซน แล้วก็มีรอยปุ่มสตั๊ด จารึกไว้ตรงนั้นนะพี่
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
มันโดนเป๊ะ มีอยู่อะพี่
อืม
ยืนยันครับ โดนเป๊ะปุ๊บเสียงดังเป๊ะ คนที่นั่งอยู่บนชั้นสองไร่เยาวเรศได้ยินกันหมดทั้งสนามเลยพี่ จังหวะนั้นก็คือยืนอยู่เนี่ยครับปักหลักตัวเองเนี่ย ในภาพก็คือลอย คือที่ตัวเองรู้สึกครับ ก็คือลอยขาข้างขวานี่ปัดขึ้นไปข้างบนนะพี่
อืมอืมอืม
แล้วมองไปเห็นขาตัวเองอะพี่ ในจังหวะที่ตัวเองลอยอยู่นะพี่นะ แล้วก็แขนมันก็อย่างนี้เลยครับ ขามันจะเป็นแบบแขนเนี่ยครับพี่
อืม อ๋อ
คืออย่างนี้เลยครับพี่ อย่างเงี้ยครับ เห็นขาตัวเองแบบนั้นเลย
คือเหมือนกระดูกมันนั่นแหละ
หล่นแล้วก็ ใช่ครับพี่ มันหักไปแล้วครับ แต่ว่าเพียงแต่มันยังไม่ได้หลุด
อืมไม่มีตัวไม่มีไม่มีตัวค้ำแล้ว
ไม่มีตัวค้ำแล้วใช่ครับ แล้วมันก็หล่นลงมา แล้วก็ผมก็หล่นที่พื้นดังตุ๊บ พอหล่นเสร็จ ผมก็บอกทุกคนว่า อย่าขยับเขยื้อนผม
อืม
ผมขาหัก ตอนแรกเขายังไม่เชื่อกัน
รู้เลย รู้เลย
รู้เลยตัวเรารู้เลย แต่เขาเดินมาเนี่ยเขายังไม่เชื่อกัน
เออ
เพราะว่ามันไม่มีเลือดไม่มีอะไรออกไงพี่เชา
อ๋อ
เพราะถุงเท้ามันก็เป็นถุงเท้ายาว อืม แต่ก็บอกบอกให้เขาเรียกกู้ภัยมาเลย แล้วก็น้องน้องของทีมพี่รันนะครับ น้องทรายเขาก็ เขาเป็นกู้ภัยเก่า เขาเคยทำงานปอยตึงเนี่ยเขาก็เลยรีบให้เข้าเฝือก เพราะตอนนั้นคนแก่ กู้ภัยสองคนนั้นคือยังไม่ค่อย อ่า แกก็รีบขันชะเนาะเอามาผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะ เอ่อ ก็รีบนำส่งส่งโรงพยาบาล แต่น้องคนที่เตะเนี่ยแกก็เดินมาขอโทษ อืม แต่ตัวใหญ่กว่าผมนะพี่ ขานี่ใหญ่กว่าผม
อืมอืม
สูงร้อยแปดสิบห้า
อืม
เจ้าของสนามแกก็มาเยี่ยม
อืม
ตอนที่อยู่ไร่เยาวเรศนะครับ พักฟื้นอยู่ที่เชียงใหม่อีกเจ็ดวันนะครับ ก่อนกลับอะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นกลับเลยไม่ได้ เพราะว่าเดินทางเลยเนี่ยมันอันตราย เพราะว่าแผลยังไม่บุยังไม่ลดบวมครับพี่
อืมอืมแต่ก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลผ่านพ้นไปโดยสโมสรรันยูไนเต็ด
ก็ ครับ พี่รันกับพี่เอ็มเป็นโต้โห แล้วก็รวมกับอาจารย์สมานนะครับ
เอ็มที่เป็นเอนะพี่ปราโมทนะ
ครับ ครับ ร่วมร่วมกันครับ แล้วก็ได้ได้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่างดาบพัดอ่าเหล่าซิริแฮปปี้เลิฟ
อืม
เอ็ม ดับเบิล เอ ใช่ไหมครับ ก็ประมาณหกทีมครับพี่ โดยที่ก็มีทีมพรรคพวกกันในสมาคมอีกทีมหนึ่งเขาจะมาครับตอนแรก พี เอส ซี อ่ะอันนี้ไม่ใช่ พี เอส ซี ในนามสมาคมนะพี่ แต่เป็นกลุ่มที่ผมเคยสังกัด ก็คือกลุ่ม พี เอสซี
อืม
พอมาอยู่ที่บ้านพี่ชาว เพราะเราไม่คุ้นกับไม้ไม้พยุงอะครับ เราไม่เคยใช้มันอะยังไม่จัดห้องนอนล่างก็ยังนอนข้างบนอยู่ ปกติวันนั้นเผลอพี่ ไม้หลุดมือ ตกบันไดพี่
อุ้ยกี่ขั้นน่ะ
คือแผลเนี่ยเพิ่งหายสดๆเลยพี่ แผลเย็บหายแล้วดูอย่างดูดีหมดแล้วพี่
อืม
หล่นตุ๊บจากจากชั้นบนลงมา
โอ้โห
ตอนนั้นไม่ต้องเลือกอะพี่เชา คือถ้าเราเอาเอาเอาแขนลงหรือคอลงก็อาจจะคอหักหรือแขนหักใช่ไหมพี่
อืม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 
ก็ไม่ก็ไม่ชั่วโมงนั้นก็คิดอะไรไม่ได้อะพี่อ่ะเอาขาลงวะ
ขาลงวะ
ใช่ขาข้างเนี้ยพี่
เอาตัวที่มันขาหักอะนะ
ใช่พี่
โอ้โหชีวิต
ปรากฏว่าพี่เชาขางอเลยพี่
นั่นน่ะสิ
เหล็กงออ่ะ พี่เชาเคยเห็นเหล็กงอไหม
เออ เคยเห็นสิ
<laughs>
<laughs> ชีวิต
คือ คือคือเหล็กงอพี่ แล้วก็ แล้วก็วันนั้นมีเกิดเหตุอีกคือเราจะต้องไปศาล
อืม
คือมันมันมันเลี่ยงไม่ได้พี่ไปนั่งฟังศาลอีกสองวงปฏิบัติถึงจะได้ไปผ่านะพี่ <laughs> พี่เชาพี่ดูนะสุดๆอ่ะชีวิต
อืม
แต่วันนั้นเลือดไม่ออกพี่
ตอนนี้ทุกอย่างทุกอย่างก็ผ่านมาหมดแล้วตอนนี้ณวันนี้ณวันนี้เป็นไง
ครับ ณวันนี้นี่คือถ้านับเขาให้นับวันผ่าครั้งที่สองใช่ไหมครับก็แต่ก็รวมวันเกิดเหตุก็คือห้าเดือน
อืม
แต่ถ้านับผ่าครั้งที่สองนี่ก็คือสี่เดือนของการ
อืม
การรักษากระดูก ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้ลงน้ำหนักได้ไม่เกินห้าวิ
อืม
หมายความว่า
ไม่เกินห้า
หมายความว่าเราครับนี่ขาเราแล้วก็กดไปเต็มๆอย่างเงี้ย
ห้าวิ ตึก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 
ตึกตึกเรานับห้าวิแล้วก็ยกขึ้น
ห้าวิ
ใช่ครับพี่
อืม
ฝึกให้ฝึกไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดินโดยที่ไม่มีไม้ค้ำ
อ่าถูกต้อง
ครับจากแต่ก่อนเนี่ยแค่เอาขาแตะพื้นนะพี่เชาน้ำตาไหลครับพี่มันก็เด้งขึ้นมาข้างบนเลยครับพี่
ใช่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 เข้าใจเข้าใจ
เจ็บ ใช่ครับพี่เพราะว่ากระดูกมันยังไม่ติด
ใช่เหล็กมันยัง
แต่ตอนเนี้ยกระดูกชิ้นใหญ่สมานแล้ว
อืม
แต่ว่าเอ่อชิ้นเล็กเนี่ยหมอไม่ได้ทำอะไรให้ก็ให้ติดตามธรรมชาติ
อืม อืม
ก็ยังเสียวอยู่ครับพี่
อืม ก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะการที่จะกลับมาเตะฟุตบอลเนี่ยพี่พี่ไม่ได้นึกบรรยากาศที่เอกจะกลับมาเตะฟุตบอลนะ
ทุกวันนี้จะไปไหน ครับ เหมือนกันครับพี่ ทุกโมงนี้ใครถามผม ผมบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องนึกแล้วพี่มองว่าเอกมัน
ขอ ขอให้เดินได้ก่อน
ถูกต้องครับอย่าไป
พี่
พูดเลยว่าบรรยากาศจะต้องกลับมาเตะบอลวาดลวดลายจะต้องมากาง
ครับ ครับ
ตารางแต่ละวันแต่ละเดือนพี่ว่าเอกตอนนั้นอะตอนเนี้ยคือคือยังไม่สามารถที่จะไปกำหนดตรงนั้น
ครับ ใช่ครับเอาความ
เพราะมันมีเหล็กที่ขาเรา
เลยพี่ใช่
นะ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นนักเตะแข้งทอง
ก็ต้องขอบ
แข้งเหล็กไปแล้วพี่
แข้งเหล็กแข้งเหล็กเอาเป็นว่า
ใช่ครับ
ยังไม่ต้องถึงขนาดปิดตำนานอ่ะอาจจะเบนเข็มไปเป็นโค้ช
ครับ ครับ
อาจจะเบนเข็มไปเป็นกูรูหรือจะพากบอลกับพี่เชาก็ได้นะ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ <chuckles> ผมจะได้เข็นรถเข็นไปหาพี่เชาด้วย <laughs>
อ่าเราอยู่ในหมวดเดียวกันหมวดผู้พิการทางการเคลื่อนไหวก็เดี๋ยวจะมีไฟอีกไฟหนึ่งทางด้านดรสายันแสงบงใช่ไหม
โอ้โฮ สนามอะไรเงี้ย อา เพื่อน ๆ สมุทรสบาน สมุทรปราการ ใช่
ก็อาจจะเป็นการรวมทีมต่างๆนั่นแหละมาเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
นะครับ ทั้งหมดกี่ทีมอ่ะประมาณสามสิบทีมได้ไหมที่เราไปเดินสายเขา
จำไม่ได้อะ พี่ เชา
เอาสักสิบทีม
สักสิบทีมครับพี่
อ่าสุด สุดสุดท้ายในสิบทีมนะครับมาเตะฟุตบอลช่วยเอกรูนี่นะครับนี่ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลที่โด่งดังนะครับบนโซเชียลนะครับพี่ชาวเคยสัมภาษณ์ลืมไปแล้ว
ครับ ครับ ลงเป็นยิงครับ สัมผัสเป็นเข้า พี่เชาให้ฉายา
ลงเป็นยิงสัมผัสเป็นเข้าแต่ครั้งนี้ลงไปเนี่ย
ครับ ครับ
โชว์เลี้ยงหลบหนึ่งหลบสองเจอนักเตะอัสสัมชัญใช่ไหม
ครับ น้องกับผมก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อ เขาก็ขอโทษครับ ก็มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
อืม เอานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นภาพนะครับที่ได้สะท้อนกลับไปนะครับในส่วนของนักเตะนะครับแม้ว่าจะบาดเจ็บนะครับก็ยังมีพวกพ้องน้องพี่นะครับดูแลแล้วก็ปลอบขวัญด้วยการเตะฟุตบอลช่วยเหลือนะครับแต่ที่สุดเอกรูนี่และทุกๆคนนะครับครอบครัวคนใกล้ชิดนะที่
ครับ
ต้องอยู่กับเราตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับพี่
ยังเอกยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นผู้พิการ
ครับ
เอกยังยังไม่ถึงขนาดคุณหมอจะรับรองว่าเอกเป็นผู้พิการ
ใช่ครับยังไม่ถึงขนาดพี่เชาครับพี่เชานี่สุดยอดครับในความคิดผมสุดยอดจริง
เพราะอ่า ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้น อ่ายังไม่ถึงขนาดนั้น
ๆครับพี่
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของพี่เชานะครับในช่วงนี้เอกขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่เชา ขอบคุณทุก ๆ คนครับพี่